สวัสดีครับ นะก็วันนี้ผม ที่เคยพูดไว้ติดไว้นะที่ผมจะทา รักนะครับลงรักวัวธนู แล้วก็ เอ่อจะ ปิดทองคำเปลวนะครับอันนี้เป็นรักรอบที่สองนะครับสังเกตว่ามันยังจะมีแบบไม่แห้งสนิท คืออันนี้น่าจะเป็นวันที่สี่แล้วนะครับ รอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อสามวันนะสามวันนี้คือก็แห้งแล้วแต่ก็ยังมีความเหนอะอยู่นะครับก็จะประมาณนี้นะอันนี้คือรอบที่สอง ก็ยังมีความเหนอะนะแต่ว่ามันยังจะเปียกมากนะครับ ก็เลย จะมา ถือว่าเป็นการสาธิตไปด้วยนะครับแล้วก็ ถ่ายตอนที่ทาไปด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอทารอบที่สามเนี่ยถ้ายังไม่สวยหรือว่า รายละเอียดบางจุดเนี่ยที่ยังไม่โอเคผมก็จะทาไปเรื่อยๆนะครับสักสาม รอบถึงห้ารอบนะครับ ก็อย่างรอบนี้เนี่ยผมก็จะมา มาถ่ายให้ชม ในการลงรักรอบที่สามนะครับแต่ อยากจะแนะนำนะครับอยากจะแนะนำสักนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่จะทาเนี่ยผมแนะนำให้ ใส่ถุงมือนะครับแต่ อ่า ผมไม่ได้ใส่เพราะผมไม่ได้แพ้นะครับแต่บางคนอาจจะแพ้นะยางรัก แพ้แล้วเป็นผื่นคันนะครับ อันนี้ผมต้องต้องแนะนำนะครับต้องระวัง ก็ควรจะมีทิชชู่นะครับ ไว้ข้างกายแล้วก็น้ำมันสนด้วยสำคัญนะครับแล้วก็ทางที่ดีคือใส่ถุงมือนะใส่ถุงมือหมอนะ ผมก็มีถุงมือแต่ว่ามันมันเหนอะนะครับเนี่ยนี่สังเกตว่านี่คือ รอบสองทาเที่ยวที่สองอันนี้ประมาณสี่วันแล้วคือเขายังมีความเหนอะนะรักถ้าเป็นรักแท้เนี่ย นะครับ รักแท้เนี่ย มันจะแห้งแห้งยากนะใช้เวลานานกว่าจะแห้งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทาให้ชมเนาะ ก็คือควรระวังคือใส่ถุงมือนะครับมีน้ำมันโสนหรือทินเนอร์เตรียมไว้หลังจากเราใช้เสร็จเนี่ยควรจะเช็ดออกโดยเร็วนะครับแล้วก็มี มีพู่กันนะครับในการทำเนาะแล้วก็ ต้องระวังนะครับเพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยเราไม่รู้นะคืออาจจะแพ้ คนที่แพ้เนี่ยคือจะ เป็นผื่นนะครับเป็นผื่นได้โอเคเดี๋ยวผมให้ชมมันนี้ก่อนอันนี้เป็น กระบอก ไม้ไผ่นะผมเอาใส่เครื่องราง อันนี้ผมก็ทดลองทาไปแล้วอันนี้ผมทดลองทาไปเที่ยวเดียวนะแล้วก็ <coughs> ติดทองคำเปลวไปอาจอาจจะไม่สวยเพราะผมไม่ <coughs> ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดให้มันทั่วอยู่แล้วคือตั้งใจจะปิดแค่นี้นะแล้วก็แต่ว่าที่เฉียงเฉียงเนี่ยที่มันไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าทองคำมันไม่เต็มแผ่นนะผมไปซื้อมาทองคำเขาไม่เต็มแผ่นผมก็เลยติดติดแล้วก็ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปนะครับ อันนี้คือ บางๆประมาณสามวันนะครับ ระยะเวลาประมาณสามวันเนี่ยเราติดทองคำเปลวได้เลยนะครับ ลักษณะที่ว่า เวลาเราทาไปแล้วนะลองสักสามวันนะแล้วก็เอามือแตะดูถ้ามันมีความเหนอะแต่ว่ามันไม่ได้ติดมือแบบนี้นะครับดำๆเนี่ยสังเกตมือผมนะอันนี้คือไม่ได้ติดจากตรงนี้นะครับติดจากวัวธนูนะที่ผม ทาแล้วก็เขายังแห้งช้าคือสี่วันแล้วนะครับ นี่คือ มีความเหนอะแต่พอเราจับเนี่ยมันจะติดมือเราแบบนี้จางๆแบบนี้อย่าเพิ่งไปติดทองคำเปลวนะครับอันนี้คือเป็นทริคนะผมแนะนำอย่าเพิ่งไปติดทองคำเปลว คือรอให้เขาแห้งมากกว่านี้คือมีความเหนอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเหนอะเหนอะมือเราแต่ มันไม่มันมันไม่ได้ติดมือเราอย่างอย่างเนี้ยจางๆเนี่ยคือสามารถติดได้เลยเหตุผลก็เพราะว่า ถ้ามันยังเหนอะแล้วเราไปติดเนี่ยคือ เวลามันแห้งมาเนี่ยทองคำของเราอ่ะมันจะย่นนะครับมันจะย่นแล้วมันไม่สวยนะครับคือต้องให้เขาแห้งแบบ ให้เขาเซ็ตตัวประมาณสักแปดสิบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะถึงจะติดทองคำเปลวแล้วก็ ทองคำเปลวเราก็จะตึงนะครับจะตึง แต่นี่ไม่ไม่ได้เรียบตึงเพราะว่ามันเป็นลายของกระบอกไม้ไผ่เนาะที่ผมเอา มาลงรักนะครับ นะครับ นี่ก็จะแต่ว่าทองคำเนี่ยจะไม่ลอกนะไม่ลอกแล้วก็ ไม่เป็นคลื่นนะไม่ไม่ไม่ย่นนะครับคือจะจะเรียบตึงนะครับจะเรียบแล้วก็มีความตึง เนาะ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะลอง ติดทองคำเปลวผมก็เท่าที่ผมได้ทดลองทำเนี่ยก็มีทริคเท่านี้นะครับที่จะมานำเสนอนะแล้วก็ <coughs> อีกนิดนึงนะครับ สมมติว่าท่านที่อยากจะบางคนนะเนาะคืออยากได้อารมณ์แบบ คือให้เป็นเนื้อเดียวกันหมดนะทั้งข้างนอกข้างในอ่ะผมก็อยากจะแนะนำว่า อย่างนี้คือเวลาเราทานเนี่ยรักเนี่ยเขาจะจะมีความหนืดมากนะครับจะมีความหนืดมาก แล้วเวลาเราทานเนี่ยสมมติว่าบางคนเนี่ยอยากจะให้มันเป็นสีดำทั้งข้างนอกข้างในผมแนะนำอย่างนี้คือ ทาข้างในไปก่อนนะครับ เราจะเอาให้มันเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยหรือว่าให้มันดำแบบ ดำสนิทไปเลยเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับจะทาสองเที่ยวสามเที่ยวก็ได้แต่ขอให้เราทาภายในให้มันจบนะครับ อย่าทาพร้อมกันทั้งด้านนอกด้านในเพราะไม่งั้นเนี่ย หนึ่งเวลาเราทาเสร็จเนี่ย อ่าเราวางแล้ว เราสมมุติเราวางอย่างเงี้ยนะครับเราวางอย่างนี้แล้วเราทา มันก็จะยากนะครับมันจะยากนะ คือเวลาเราทาเนี่ยเขามีความ หนืดมากเราต้องมีอะไรมากดไว้เพราะไม่งั้นมันจะ อ่ารักเนี่ยเขาจะไป อ่ารวมกันเป็นจุดเป็นจุดนะครับคือสมมุติเราทาทางข้างนอกข้างในเนี่ยเนี่ยอย่างผมทาข้างข้างนอกอย่างเดียวเนี่ยผมก็เอามือสอดอย่างนี้นะครับ เอามือสอดอย่างนี้แล้วก็ใช้พู่กันนี่แหละทาเพราะเราจะเกลี่ยเกลี่ยพู่กันได้นะ เกลี่ยรักได้นะครับไม่งั้นนี่ถ้าเราทาสมมติทาข้างในเสร็จ จะทาข้างนอกไปด้วยเนี่ยเราจับไม่ได้นะจับนี้ก็ เสียหมดนะเราก็ต้องกลับมาทาอีกนะครับคือสมมุติจะทาข้างนอกก็ทาข้างนอกก่อนให้มันแห้งให้มันจบเที่ยวเท่าเท่าที่เรา พึงพอใจแล้วนะครับแล้วก็ค่อยมา ทาข้างใน นะครับตามไปให้มันจบงานเราก็จะออกมาสวยนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ยอมเสียเวลาหน่อยนะครับยอมเสียเวลาอดใจรอแต่ว่างานเรามันก็จะออกมาดีนะ คืออันนี้ผมก็จะตั้งใจแหละคือจะทาแต่ข้างนอกอย่างเดียวแล้วก็เที่ยวเดียวด้วยนะเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวด้วยแล้วก็ปิดทองคำเปลวอย่างนี้นะครับ นี่นะ ติดติดทองคำเปลว เป็นกระบอกนะครับ นี่ก็ยังยังเหนียวอยู่นะยังเหนอะอยู่นะ นี่ผม ไอ้นี่มันไม่ค่อยแห้งแล้วผมเอามือจับแล้วผมก็ไม่อยากจะทารอบที่สองนะ มันก็เลยเป็นรอยด่างๆอย่างนี้ นี่นะครับผมใส่เครื่องรางของผมนะอันนี้ผมทำเองใส่เครื่องราง ก็ประมาณนี้นะ ดูเก๋ๆดีนะครับ เนี่ยทองคำเปลวมันก็ไม่ออกหรอกนะครับเพราะว่า หนึ่งคือ รักเขาจะช่วยยึดนะครับเหมือนกาวนะยึดแผ่นทองคำเปลวไว้นะครับ ไม่ให้หลุดเนาะโอเคเดี๋ยวสำหรับอันนี้ก็จะมีแค่นี้ อันนี้ก็ทามาประมาณสักน่าจะห้าวันหกวันได้แล้วนะครับก็ยังไม่แห้งนะครับต้องทิ้งไว้อีกประมาณสัก สิบกว่าวันนะถึงจะ น่าจะยังโอเคนะครับ แต่ก็เราก็จับได้นะแต่ความความความเหนือเขามันก็จะน้อยลงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะสาธิตเนาะ ในการทา วัวธนูนะครับ นี่องค์นี้อ่าตนนี้นะ ผมจะทาอีกสักเที่ยวหรือว่า รอให้แห้งนะแล้วก็ ถ้ามันยังไม่โอเคเนี่ยผมก็จะทาอีกจนจนโอเคนะแล้วก็ จะรอรอประมาณสักสี่วันห้าวันหรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้นเพราะว่าด้วยความที่รักเขาหนาขึ้นมันก็ความแห้งมันก็จะช้าลงนะ ในการระบายความชื้นของเขามันก็จะช้าลงก็เลยทำให้ นานกว่าจะแห้งนะ นี่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะอ่ะผมจะสาธิตให้ดู นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับอย่าเพิ่งไปติดนะถ้าเป็นอย่างนี้นะคือเขายังติดอยู่เนี่ยผมจับจน นิ้วผมดำแล้วนะ คือเขายังมีความเหนอะนะเห็นไหมครับเนี่ยอย่าเพิ่งไปติดทองคำเปลวรออีกสักวันสองวันนะครับเราค่อยติด หรือเช็คเองเลยคือเรากดดูนะครับแล้วเรา เอามือเรามาดูถ้ามันไม่ได้ติดแบบจางๆอย่างเงี้ยก็ติดทองคำเปลวได้เลยเนาะ นะครับ แล้วก็สำหรับวัวธนูนี่ เทคนิคก็คือ อ่าเราจะต้องทาในส่วนที่เราทาให้มันจบแล้วเราไม่ต้องไปสัมผัสมันอีกนะครับก็คือผมจะทาด้านล่างก่อนทาด้านล่างเสร็จแล้วก็เหลือด้านบนไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือเราจับแค่เข่าก็ได้นะเราจับแค่แค่เข่าของของวัวก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องไอ้นี่จับทั้งหมดแต่ถ้าว่าสมมุติผมจะทาด้านหลังทาเขาก่อน สุดท้ายนี่ผมก็ต้อง จับอย่างนี้แล้วพลิกแล้วมันก็จะเสียนะครับมันจะเสีย เนาะ ก็นี่เป็นทริคอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทาให้ชมนะครับเป็นรักรักแท้นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมจะถ่ายให้ชมนะ สำหรับท่านที่ อยากได้งานแบบนี้ก็ลองดูนะครับลองดู ไม่เสียหายและอีกอย่างนึงคือเขา มีคุณสมบัตินะครับคือช่วยรักษาพื้นผิวเดิม คือให้อยู่กับเรานะครับ ยืดเวลาของเขาได้นะครับ แล้วก็เช็คอีกอย่างนึงคือเวลาเราทาเนี่ย พยายามนะครับใช้ผู้กันเนี่ยให้ให้ ขยี้หน่อยนะครับขยี้รักหน่อยนะ อันนี้คือผมก็จะใช้เป็นรักเป็นขวดแบบนี้เนาะ รักอันนี้นะ นี่เขาเขาเขาไม่ได้จ่ายนะครับผม ผมสั่งมาซื้อมาเองนะเขาไม่ได้จ่าย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หกสิบกรัมนะ นี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะเราก็ เอานี่เลยนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าแบ่งนะครับรักอย่าแบ่งออกมานะครับคือให้เราใช้ผู้กันผู้กันเบอร์เล็กก็ได้นะ ที่มันเล็กๆหน่อยนะจิ้มเข้าไป ข้างในเลยนะครับไม่ต้องแบ่งออกมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราทาชิ้นงานแล้วเรามันเหลือเนี่ยมันจะเก็บยาก เทเทกลับเข้าไปที่เดิมเนี่ยมันยากนะครับ เทกลับเข้าไปที่เดิมเนี่ยมันยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีความหนืด หนืดสูงมากนะครับรักเนี่ย นะ ก็คือให้เราทาข้างในเลยนะครับทาข้างในไปเลยนะ ไม่ต้องแบ่งออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอชุบลักก่อนนะชุบลักแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ชมนะ แล้วก็ก่อนที่ผมจะ ปิดทองคำเนี่ยผมก็จะให้ชมผิวของเนื้อรักนะนี่ เราก็จะชุบออกมาในลักษณะนี้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่นะแสงผมมันไม่ค่อย เพียงพอนะ นี่นะครับ ก็เราก็จะ ประมาณนี้เนาะคือเราจะทา จากด้านล่างนะเดี๋ยวสักครู่ครับ เราจะทาจากด้านล่างก่อนเนาะ นี่ นะครับ ทาแล้วก็เกลี่ยด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ขยี้เราไม่เกลี่ยเนี่ย รักมันจะ เขาเรียกว่ามันจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าเขามีความหนืดสูงนะ เราก็ต้องเกลี่ยซะหน่อย นะ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ นี่นะ คือต้องต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แพ้เนี่ย คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับแสงไฟแป๊บนึงนะครับผมปรับแสงไฟแป๊บนึง รู้สึกว่าจะจะไม่ค่อยนี่นะไม่ค่อยเห็น นี่โอเค ได้ประมาณนี้แหละนะแสงก็ อันนี้คือเราก็จะ ทา อย่างวัวธนูเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ยอย่างของเนี้ยผมก็จะ ชุบลักเนี่ยเอาพุกกันชุบลักเนี่ยประมาณสัก ประมาณสัก สองเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวประมาณนี้นะ เราไม่ต้องไปชุบเยอะหรอกนะครับ เนี่ยตามซอกตามอะไรเนี่ยเราก็เกลี่ยพยายามเกลี่ยซะหน่อย นะครับเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็เกลี่ยให้เขาเข้าไปในตามซอกตามอะไรนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะคือ เวลาผมถ่ายวัวธนูแสงมันผมก็ใช้หลอดไฟหลอดเดิมนะครับ แต่ว่าทำไมถึง มันมันหาไอ้นี่ยากอะนะครับ หาจุดที่มันโอเคยากอะ นี่ผมขยับหลอดไฟแล้วนะครับ นี่นะไม่รู้ว่าในกล้องนะจะเห็นชัดหรือเปล่านะ ถ้าเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ คือ ทุกรอบผมก็ใช้มุมนี้แหละแต่ว่า พอถ่ายวัวธนูก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้คือแสงจะมืดๆหน่อย แล้วก็ตัววัวธนูก็จะมองไม่ค่อยชัด อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะสีนะไม่ได้ อ่าอะไรนะครับคือน่าจะเป็นเพราะสีวัวธนูเนี่ยเป็นสีดำแล้วมันกระทบกับแสงสีขาวอ่ะเขาก็เลยแบบหามุมยาก ที่จะนี่นะครับโอเคเนี่ยคือด้านท้องเนี่ยก็จะประมาณนี้พอนะครับ ที่เหลือเราก็ทาด้านหลังเนาะ ทาด้านหลังนะครับ นี่ก็จะทาเราก็จะเกลี่ยหน่อย นะครับเกลี่ยตามซอกตามมุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมคือ เวลาทาเนี่ยต้อง มีความปลอดภัยนะ safety หน่อย คือเวลาบางคนแพ้นี่ เอ่อเป็นผื่นคันนะครับ อาจจะนำไปสู่เรื้อรังได้นะครับต้องระวังเนาะ โอเคมีถุงมือก็สวมถุงมือนะแต่ผมผมไม่แพ้นะครับผม ผมไม่แพ้ ผมก็เลยอันนี้ได้นะ ถ้าแพ้ก็ต้องอันนี้ แต่ผมชนะนะไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้หยอกนะครับอันนี้หยอก ผม ผมลองดูแล้วนะสองเที่ยวแรกผมไม่ได้คันนะแต่สำหรับท่านที่จะ ทาเนี่ยก็ต้องต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่า นี่นี่ก็จะเป็นตรงหน้าแล้วนะจะเป็นตรงหน้างี้นะครับ คือเขามีความหนืดอะนะครับผมเขามีความหนืดแล้วทีนี้ เวลาเราจะเกลี่ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเวลา ถ้าไม่ไม่มีแรงกดไว้นะ ผมถึงแนะนำว่าให้ ทาแบบ ไอ้นี่ก่อนนะ นี่ตรงหน้าแล้วก็จะเหลือแค่ตรงเขา นะครับเราก็เกลี่ยอย่างนี้ไปเลย นี่ ปัดซ้ายปัดขวานะ เขาก็จะหนืดหนืดนะครับรักเนี่ย นะเขาก็จะหนืดหนืด ประมาณนี้นะคือ องศากล้องอะไรเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อย smooth นะครับ แต่ก็ลองลอง ใช้เวลาดูนะครับสำหรับที่ จะนำไปเป็นแนวทางนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็จะรอแค่ให้เขาแห้ง ให้เขาเซ็ตตัวในในรอบ ต่อไปคืออาจจะประมาณสักหกวันเจ็ดวันนะ อย่างรอบนี้นี่คือเที่ยวที่สามนะครับ เที่ยวที่สามนี่ผมคิดว่าน่าจะแห้งช้ากว่าเที่ยวสองนะเที่ยวสองนี่สี่วันแล้วนะครับ เที่ยวสองเนี่ยสี่วันแล้วนะคือ ผมทาไว้เนี่ย คือนึกว่าแห้งแล้วนะแต่ก็ยังไม่แห้งนะครับ นะครับคือนี่เราก็ทาเสร็จแล้วก็รีบเช็ดออกนะครับ เขามีความเหนียวนะเหนียว คือถ้าโดนเสร็จอ่ะก็ให้รีบทานะเฮ้ยให้รีบเช็ดออกนะไม่ใช่ให้รีบทา ให้รีบเช็ดออกเพราะว่า แฟบเนี่ยอย่าอย่าหวังว่าจะเอาซันไลต์หรือว่าแฟบไปล้างทีหลังนะอย่านะครับมันไม่มีผลนะ ยิ่งจะทำให้เขาแข็งตัวเร็วขึ้นนะแล้วก็ ล้างออกยากกว่าเดิมนะครับ นะคือต้องเอาน้ำมันสนอย่างเดียวนะครับเตรียมไว้นะ เอาใส่น้ำมันสนแล้วก็ผ้าเช็ดอย่างเดียวนะครับ เออโอเคนี่ คือเนี่ยผมพยายามจะปรับแสงไฟแล้วนะพี่ๆนะครับ เนี่ยผมพยายามจะปรับแสงไฟแล้วนะทุกคน คือผมอยากจะให้เห็นชัดๆว่าหลังจากที่ผม ทาไปเสร็จเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงอะไรอย่างนี้นะ คือแต่ก็เดี๋ยวผมจะขยับให้ชมแล้วกัน นี่ นะครับก็ประมาณนี้นะ โดยรวมนี่คือเที่ยวที่สาม เที่ยวที่สามนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมันจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นตอนนี้หรือเปล่า คือที่ผมเห็นตอนนี้มันมันไม่ได้ smooth เลยนะคือ มันจะออกดำๆแล้วก็ผิวของเขามันจะมาเมือบแล้วมันสะท้อนกับแสง แต่ว่าในกล้องเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นชัดแบบ สามารถดูแล้วก็เข้าถึงอารมณ์มันได้หรือเปล่านะคือผมก็พยายามให้ดูแล้วนะครับมันจะได้ประมาณเท่านี้นะ ก็เราอย่าเพิ่งไปสัมผัสนะครับในประมาณช่วง สามสี่ วันแรกเนี่ยอย่าไปสัมผัสเขานะครับคือปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะครับ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นเลย ก็รอให้เราให้เราแน่ใจว่าจนกว่ามันจะโอเคนะเราค่อยลองเอานิ้วนิ้วแตะๆดูนะ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะคือวัวธนูนะ ของหลวงพ่อชูชนนะ คือ ถามว่าเสียดายผิวเดิมไหมเสียดายนะครับ เสียดายมากเพราะว่าผิวเดิมเนี่ย ยิ่งเก่ายิ่งสามารถใช้เป็นครูได้นะคือ เราเรียนรู้จากอายุแล้วก็ ผิวของเขาได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือโอกาสซะว่าหนึ่งคืออยากจะรักษาพื้นผิวของเขานะแล้วก็อย่างที่สองคือไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้เป็นประโยชน์ไปเลยคือทั้งทริคนะครับเล็กๆน้อยๆที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นนะแล้วก็วิธีการทาแล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราจะทาอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยผมไปค้นดูนะคือ ตามเน็ตตามอะไรเนี่ยเขาไม่มีบอกนะครับว่า ถ้าเราทารักไปแล้วนะแล้วก็เราจะ เอ่อลงทองคำเปลวได้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลากี่วันอะไรอย่างนี้นะ นะครับ จนผมก็ต้องมาทดลองนะครับทดลองแล้วก็ได้คำตอบประมาณนี้นะคือ รอให้เขาแห้ง แล้วเราเอานิ้วแตะดูนะถ้ามันแตะๆแล้วมันไม่ได้ติดมือเราจางๆเนี่ยก็คือ แต่มันยังมีความหนืดอยู่นะ ก็ทาได้ไอ้ปิดทองคำเปลวได้เลยนะครับ อ่าตอนเราตอนเราจะปิดเนี่ยก็พยายาม อ่ ดูดูด้วยนะว่าทองคำเปลวมันเต็มแผ่นไหมอะไรอย่างนี้นะ นะครับถ้าไม่เต็มแผ่นก็ จัดจัดแจงทองคำเปลวนะครับ จัดแจง ให้เขา เป็นสัดเป็นส่วนแล้วเราก็ค่อยๆแปะลงไปนะแล้วก็ แตะแตะแตะนะ แล้วก็ พู่กันอีกตัวหนึ่งนะครับ พู่กันอีกตัวหนึ่งนี่ จะเป็น ผมจะใช้เป็นพู่กันตัวนี้สำหรับวาดรูปเลยนะครับในการ เป็นเบอร์สองเนาะ ในการติดทองคำเปลวที่ดีนะครับเพราะว่า มันจะไม่ทำให้แผ่นทองเราเนี่ยมันฉีกนะครับหรือว่าชำรุดซึ่งมันจะไม่สวยนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้คือ ก็เป็นทริคนะครับทำไปด้วยอธิบายไปด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวรอแห้งสนิทอีกนะผมก็จะ เอามาถ่ายให้ชมตอนติดทองคำเปลวนะครับ นะครับก่อนจะติดทองคำเปลวเนี่ยผมจะเอาผิวรักของเขาเนี่ยมาให้ชมนะแล้วก็จะ ทำเป็น อี พี ต่อไปคือจะให้เป็นความรู้กันนะครับเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันนะครับโอเคก็ ทวนอีกรอบนึงคือ ถ้าพี่ๆท่านใดมีชิ้นงานหรือว่า มีอะไรที่อยากจะ ติดหรือว่าอยากจะทารักนะครับ สิ่งแรกที่ จะซื้อคือหนึ่งคือรักนะครับรักสองคือน้ำมันโสนหรือทินเนอร์ก็ได้นะสามคือพู่กันนะครับสี่ถุงมือหมอนะครับคือต้องเตรียมนะ เพราะ เราจะได้พร้อมนะก็คือถ้าจะติดทองคำเปลวก็คือห้าก็ทองคำเปลวนะครับ ก็รักก็เลือกซื้อที่ไว้ใจได้นะมันมีรักที่มัน มันไม่แท้ด้วยนะ รัก รักไม่จริง นะครับก็คือรักปลอม <laughs> นะครับต้องซื้อรักที่มันเป็นรักแท้ อย่าไปซื้อรักปลอมนะครับมันอยู่ไม่นานนะ นะครับโอเคก็ หวังว่าก็น่าจะ ให้ชมกันไปพอสมควรแล้วนะครับโอเคผมจะปิดคลิปแล้วครับผมโอเคครับก็ อี พี ต่อไปผมก็จะมาให้ชมอีกนะ ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อีกเช่นเคยครับผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามาดูเข้ามากด ถูกใจอะไรอย่างนี้นะก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับผม ก็ต้องปิดคลิปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ กลับมานะครับ อีกทริคนึงนะ ผมลืมบอกไปนะครับ คือหลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะ สำหรับท่านที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการจะประหยัดอันนี้ก็มองข้ามไปได้นะ แต่ว่าสำหรับผมคือผมอยากจะแนะนำนะครับ คือพู่กันนะครับ หลังจากที่เราทาเสร็จนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะ ต้องหาขวดน้ำนะ ปาดครึ่งนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็นำพู่กันของเราแช่ไปในน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรลงไป คือแช่ไว้อย่างนั้นนะครับ พู่กันเราจะได้ไม่แข็งในรอบต่อไปเราก็สามารถนำมาใช้งานต่อไปได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องทิ้งเที่ยวต่อเที่ยวนะครับ มันจะ เป็นการใช้ทรัพยากรที่ดูสิ้นเปลืองไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เมื่อกี้ผม ลืมบอกนะ ผมก็เลยกลับมาบอกนะครับ โอเคครับผม ตามนี้ครับ สวัสดีครับ